สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ OverSeer
สวัสดีครับผมก็คลิปนี้นะครับผมเป็นโกกวินกับเงือกครับผมก็ยังอยู่ในคอนเซ็ปต์ที่ว่าน้องๆอยากดูเงือกก็จะมีเงือกให้ดูนะครับผม
ใช่ครับเงือกแต่ว่าก็เป็นเด็กเดิม
แต่ ว่า deck ก็อาจจะเหมือนวนเวียนนะครับก็เอา เรียกว่าไงก็เอา top tier นะครับมาตีนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคครับผมก็เป็นโกกวินผมยังไม่ได้แก้เป็นมันเรียกว่าอะไรวะ ชื่อ deck อะไรนะ
ดุก
ดุกสเปกเตอร์ดุกนะผมยังไม่ได้จัดเป็นสเปกเตอร์ดุกเพราะผมคิดว่าทุกคนน่าจะดูสเปกเตอร์ดุกจากช่องอื่นหมดแล้ว ผมก็เลย ไอ้นี่เลยนี่11เป็นไงเริ่มก่อนด้วยเทป่ะ
อ้าว 12ได้ไหมอ่ะ โอ้โห
อุ้ยเกือบเกือบเกือบ
หมุนหน้า6 นึกว่า 12
โอ้แต่มือสกรูอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
เปลี่ยน3ครับ มือผมก็สกรูเหมือนกันครับ
4ใบครับ ลุ้นละไม่รู้จะทำอะไรได้ไม่นะมิโนวากำลังร้องไห้
คุณทำอะไรอะครับผม
จริงครับทำมายากลอยู่ครับหยอกหยอกอันนี้มือผมนะ
ได้ครับ มือผมสกรู
เข้ามาเลยสลิปเอวาของฉันทั้งนั้นแหละนี่ป่ะ
ใช่
โอ้
คุณเริ่มก่อนไปเลย
จั่วการ์ดเฮ้ยได้อยู่อันนี้อะไรวะไลท์จั่วเปิด5หากูกวินไมแวนการ์ด
ได้สักมอแทนหยิบไหมครับ
เอาก็ได้
เอาก็ได้
เอาก็ได้ ไม่เรียกงานไม่ยากจนเนี้ย
ไม่เลิกงานไม่ยากจนแต่ผมอยากจนเฮ้ย
เฮ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้วนี่
โอเคครับก็เดินโจทย์ครับขอพึกจิวหน่อย
ครับ รับไป
ไลท์ครับ
ครับ
พึกคิว
ไลท์แล้ว
ไลท์
ไลท์จั่วหนึ่งก่อน
ตัวเริ่มจั่วก่อนแล้วก็จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่งครับ
โอเค
ทิ้งเลย 15,000 ลงรีเซลเต้เปิดท็อปเข้าโซ
เย้เปิดไม่คีย์ด้วยไม่โดนคีย์ละ
เติมโซ
เยี่ยปาก เฮ้ยเกินไป
แวนการ์ดฮิตเทค
โนการ์ดโนการ์ด
ไม่มีติ๊กเกอร์
ไปเช็คดอพลังแวนการ์ด
อะไรกัน
สกิลอรี่ป่ะ บวกพลังโชว์
ผมยังไม่ทำแล้วกันนะ
โอเคครับ ผ่านเนาะ
ผ่านแล้ว
เป็นจั่วเฮ้ยได้แล้วไมแวนการ์ด คอครับเกียร์2คอร์บาร์ คอหนึ่งคน
แล้วก็ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งเอ๊ะอันนี้มันคอข้ามเกรดได้ใช่ไหมอะไรนี้
ใช่ลากมือ
นี้จั่วก่อน
ต่อครับ
จั่ว ไปหมดเลยดีไหม
ขออะไรดีครับ
จั่ว แล้วก็คอ เยอะจังเลย นี่แล้วกันเปิด5ครับ ขอจากมือเนาะ
ใช่ครับ
เปิดห้าเกียร์สาม ไม่มี มันก็มีแหละแต่ไม่ได้หยิบ แต่เปิดไม่เจอ
เพราะไม่ใช่กูกวิน
ใช่ แล้วเจอฟอสทำไงขึ้นไปต่อสู้โอเค9,000มันกลับ
ก็เลยครับ
ไปเช็ค ฮิวเล่นเป็นมาก พลัง
อะไรกันนี่คิพลังแวนครับ
ไป
ตีเรียกาสินะบูทไหมบูทเข้านะ
ใช่ อุ้ยให้พลังผิดบูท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 อันนี้
บูทจะเป็น25หรือเปล่า
ใช่บวก5,000อุ้ยลืมมองมีเกียร์หนึ่งข้างหลัง
damage check ครับดอพลังแวน
เฮ้ย เกิดไปปะ ตีข้าง
เอาทุกอย่างครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มัน อ๋อตีแวนมาได้
ใช่
มันตีเข้าเลยโอเคตีข้าง เอาละ
จั่วนี่ไงสิ่งที่ผมไม่กดเพราะว่า
เอ้ย
ผมว่าแล้วเขาจะตีข้างผม
เก็บไว้จวดทิ้งนี่เอง
จั่วหนึ่งทิ้งหนึ่ง ลืมเลย
เล่นโกรู้สึกขี้โม้ทันทีเลย
ทิ้งนี้ครับลงครับเปิด top call
โอเคครับ
อ้อไม่
สองใบแล้วเย้เย้เย้
ติ๊กเกอร์สองใบ
เย้เย้เย้
ลงครับ
ครับ
ลงครับจั่วหนึ่งที่หนึ่ง
ครับ
ทิ้งยากเหลือเกินทิ้งชิว20,000ไปเลยอ่ะผมคืน
โอเคครับ รับคืนครับ
หมื่นวันกัดครับ
เสร็จไม่ได้ ลืม
ฮิเทคครับ 23,000ไดเจ็คครับฮิลครับฟื้นฟูพลังข้าง
โนกาครับ ไม่มีดินเดนครับ
แวนการ์ดครับ ฮิตเทคแฟกก่อน
แท็กก่อน
บูม มาแล้ว เอลิ
ได้ กีด ตีแวนก็เทครับ
อันนี้ตีแวนครับ
ตีแวนเนาะ เชิญดู แน่นเลยจับ The win Excel One draw 12วันการ
หนึ่ง damage ชนเฮ้ยชนไปก็ไม่หยุดอยู่ดีชนกันอะไรก็ได้ไม่นะ
สี่ บวกพลัง
โอเคครับ
มือหนึ่ง 22 27
30,000ครับ
อันนี้มันเสร็จแล้วขึ้นมือใช่ไหม
ใช่ขึ้นมือ
ยังไม่บวกพลังตีบอลเลย
โอเคครับ
เปิด5การ์ด2ใบโดดมาไม่ได้มีอะไรฮะเพราะมีบวกพลัง
โอเคครับ
โอเคมีเท่านี้
อันนี้บวก 5,000 2 ตัวเนาะ
ใช่เห็นการข้อ 5,000 5,000
No guard van ครับเข้ามาเลย
ตี12เท่านั้นได้เช็คฟอนต์ฮะ ได้จริงด้วย
ฟอนต์ไง
ฟอนต์ไง
โอ้
ฟอนต์ มันเล่นโกที่โคตรโม้เลยครับจริง
ไม่นะ
29
กดเทคไหมครับเป็น39
39
โอ้ โคตรแรงไว้นะ
จีโคตร
damage check ครับคีพลัง van
อย่าให้ผมเล่นโกครับมันจะโหดร้ายมากครับจริง นี่ตีครับ18 28 28บวก10,000 38ครับ
38
ใช่ครับก็
40,000ครับ
สองก่อนโอเค ดีครับ32 40,000 45
เป็น50,000ครับ ไม่อันจู สกูอยู่โอ้
ผ่านแล้วผ่าน
จั่วไลท์หน่อยได้ไหม
แต่คลิปนี้ไม่มีอะไรครับเอามือเปลี่ยน damage ก็ได้
โอเคครับ
แต่คลิปนี้มันจะไม่มีอะไร
ผมขอเปลี่ยนนะครับ
โอเคครับ
ผมไร้ครับอันจู
โอเค
ขออนุญาตครับขออนุญาต
ครับถือว่าเราเล่นโชว์ครับเพราะว่าโกนโม้เกินไปแล้ว
ใช่ครับผมโดนโกงครับ
จริงครับสุดเกินครับ นี่ผมเอาโกไปแข่งอีกไปนะน้องๆคิดว่าไงครับนี่
แข็งแกร่งครับ
นี่ครับตีได้ฟอนๆโคตรตึง
23,000แวนการ์ดครับ
23,000แวนการ์ด
ใช่แล้ว
การ์ดได้ การ์ด 15,000
28,000แวนการ์ดครับ
การ์ด
แวนการ์ดจบดีครับ21 เคาน์เตอร์บาร์ยกหมด
เป็น23แทน
ใช่เป็น23ได้1กิฟต์ ได้ฟอร์สได้เสิร์ช
ใช่ใช่ ดูก่อนว่าเขาเสิร์ชอะไรตัวอะไรดี no guard ครับ vanguard อะไม่การ์ดหรอก จริง wave เราเยอะการ์ดเดี๋ยวจ้า
No guard เนาะ
no guard ไม่การ์ด
ดอครับพลังข้างนี้จั่วการ์ด1ใบ
เช็ค front ครับโอ้โหนี่ front อีกเหรอ
ตีครับ 43,000 ทิ้งมือ2ครับ
3
จั่ว2ลุกครับ
โดน wave ฮะ รับก่อนไม่อยากฝืนครับ
ขุดขึ้นมือครับ
ครับ
แวนการ์ดอีกทีครับ 43,000
เดี๋ยวเราจะไปเลย ได้แล้วกันนะเปิด5ฮะ โมบอดใบ อันนี้ชิวหมื่น
ใช่
มี5,000ชิวหมื่นและ5,000
ได้เลยเธอหน้าผมต้อง
เป็น 15,000เท่าไหร่นะ
43,000ครับ
อันนี้27
27ตกฟอนต์37
37แล้ว
ขออีกหมื่น
หมื่นผมให้15,000
โอเคครับ
ครับ
มาเตือน
จัวกูกวิน อ๋อไม่ใช่
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็น
เราค่อยๆเล่นกัน
จริงครับเราค่อยเล่นกัน จั่ว
ครับผม
พอ
ก็สกิลโคเคนบวก5,000
เช็คครับเราจะคอซ่ามา คุณจะทำยังไงดี นั่นสิครับนั่งเกาหัวอยู่เอาไงดีนะ เกษียณ พอมีหลายตัวก็ไม่ดีแน่เราสามารถเล่นอย่างนี้ได้ เก็บมาก่อน
ได้ครับ
นี่ โอ้5,000
บวก5,000อย่างนั้นเหรอ
ตี
24,000
yes 24,000
24,000 15,000
ตีหมื่น ตี บวกอีกหมื่น15,000 27 3 27 5,000 32
กัดครับเอลลี่
ครับ
เก็บใต้กอง 33,000
17 บาท 1 2 3ไม่ ไม่โอ้ โอ้ โอ้ ไมแวนการ์ดโอ้โมไม่ออกครับหมดแล้วมั้งเนี่ยหมดแรง
ผมจะโดนฟอนวอนอีกไหม
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ที่คุณตัดละ
จะโดนฟอนวอนอีกไหม
บวก5,000บวก5,000บวกเข้าไปบวก5,000บวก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 
จะโดนฟอนวอนอีกไหม17นี่ได้เดียวขอคิดก่อนนะครับ
ครับ
2ได้ครับ28,000
ฟอน ไม่มีหมดแรงแล้ว17แวนการ์ด
โอเคครับ 5,000ครับ
แวนการ์ด22
5,000ครับเฮ้ย22ขอหมื่น
ไปครับ
กัดครับ
ตีครับ20 25
เพอร์เฟกต์การ์ดครับ
ผ่านจับโอ้ย ไมแวนการ์ดเต็มกระดานได้ไม่ออกหมดแรงแล้ว
มาแวนการ์ดเต็มกระดาน
ทิ้งครับ
ทำอะไรไม่ได้ได้แค่นี้ลองครับ
ครับ
เก็บใบนี้กลับเข้ากองครับ
แต่ผมจะโดนไปนั่นรอบสินะ
ใช่ ใบนี้ห้ามลุกครับ
แบบนี้
ใช่แล้ว ลงครับยกจนหนึ่งที่หนึ่งครับ
ครับ ครับ
จั่วหนึ่ง ทิ้งหนึ่งครับ
ครับ
เปิด5 3
ครับ
รีเด็กรีเด็ก
ได้ได้ กวินเต็มบอร์ดแบบตึงๆ
นี่ครับตีแค่นี้เลยบัตเทิล3-3มันกาดทิ้งมือสองครับลุกจั่วสอง
เขาจะยกบอร์ดผม
ใช่
แน่นอนว่าน่าจะฮิตเก็บไปใบหนึ่ง search มาหมดแล้วไม่มีทาง ใช่ผมต้องฮิตผมมันแรงมากฮิตแรกครับ
ครับผม
ฮิวครับพลังแวนการ์ด โอ
เก็บขึ้นมือครับ
้ ดีครับเบาไปได้เยอะ
33,000มันกัดครับ
33,000 33,000ก็ยังกาดเขา15,000อยู่ดี
ใช่28,000มันกัดครับขอหมื่นครับ
เยอะครับให้15,000
มันกัดโจมตีคาร์บานหนึ่ง
ได้ ยกใครให้ผมดีครับ
ยกนี้ครับ
ไม่
ไม่ยกกูกวินให้ไลฟ์ใหม่หรอกนะได้ฟอร์สครับ
โอเค โอเคครับ
ได้เสิร์ชครับ
ครับ
คุณนับผิดหรือเปล่าครับผมเก็บไปเมื่อกี้
ใบหนึ่งฮิตใบหนึ่งโดนอีกแล้ว
โดนอีกแล้ว
ไม่นะ
คุณนับผิดสินะ
ตกเลขเลยโอ้ยตีเขาตายไปเนี่ย
นี่แก๊ป
โดนแล้ว
23ครับ 15,000 2ได้
23 15,000 2ได้
เจอแล้ว
20,000จะเป็น42
ใช่ครับ
ไม่มิดอยู่ดีนี่ ใช่ไหม
ใช่ไม่มิด
อ่ะ2ได้
สองได้นะครับ
ครับ
ดอครับพลังข้างจั่วการ์ดบวกหมื่น
ครับ
คีครับคีบางครั้ง
ว้าโดนแล้ว
แข็งแกร่งครับ
ยังไงดีเนี่ย
ตีครับทิ้งมือสองครับสองคีจัวสองครับลุก
เก่งจริงๆไม่เทิร์นละครั้งด้วย
เธอละครั้งครับแต่ว่าเมื่อกี้ผมลงเป็นใบใหม่ครับ
โอเคครับตีออกเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตีออก 43,000 63,000ครับสองคี
13,000 63,000
ใช่แล้ว
แวนยืน22 63,000มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะ counter blast แล้วนั่นลองดูแล้วกัน แต่บาร์จะหมดนะ
เหลือบัตรเดียวได้อยู่
บาร์เดียวได้อยู่
ใช่ได้อยู่
ผมขอ Imagine ครับ รีดกองสักหน่อยแล้วกันอยากได้ฟอนต์ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ
โอ้ชิว15,000
ใช่ครับ2ใบเป็น30,042
ครับผม
เฮ้ยได้พอดี 5,000 ใช่ไหม
42 ผม63อันนี้แป๊บหนึ่งนะ
อ๋อ63
ขออีก10,000
63มันไม่พอแล้วครับอันนี้กาดเล่นวะ นี่ PG
ใจ
นี่กาดทิ้งไป
อีกทีครับ เขารีดเด็กสินะ
PG ใช่ครับ
ปันเติน
เทิร์นจัว สักคำอ จัวด้วยไปขวา ลงครับ อันนี้บวกพลัง 5,000 เลือกอะไรดี เลือกหงายแดมครับจะเป็นโซชาร์จแล้วหงายแดม
ไอโซบาครับโซบาแล้วไงเนี่ย
อ๋อโซบัส Final Turn
โอเคครับ
ทำอะไรไม่ได้1 2
อันนั้นลุกไม่ได้ลืม
เออใช่ขออภัยนอนไว้ก่อน
ลุกไม่ได้
ดูไม่ได้
หรือว่า trigger ต่อ boost ตรงนี้ดีจะได้เข้า
น่าสนใจครับทับไป
โอเคครับ
นี่เขาได้3ทีเดียวเราต้องมานั่งเล่นนานขนาดนี้ ไม่เร็วนี่ครับ
คุณให้ผมทีเดียว
17ครับ
17 5 บาท
ขออีก5 บาทเอามา
5 บาท
โอเคจังหวะนี้ตีแวนการ์ดระบาดเลย1 2 3 4 5ถูปากเลยครับ ชึบ ชึบ
โอ้โห ไม่ต้องไล่แล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไล่แล้วครับแวนโกแวนการ์ดเอามาขวดเนี่ยครับของจริง
ได้ของจริง
7แล้วก็อันนี้ 5,000 5,000 โอ้ยเพิ่งหมดแรงเด็กของฉัน
ส่งได้ครับ
2ได้ฟอนต์เราจะได้ไม่ต้องคิดไปเลยฟอนต์ โอ้ยมาแล้ว 10,000 ต่อหน้า second check ดิเดน ไม่นะ24แวนการ์ด
24มันก็ ยากเริ่มยากครับ15,000ครับ
อันนี้เป็น18 5 22เอ้ย23ใช่23
23
เบา
ครับ
ๆครับ
เอลลี่เก็บ จะเป็น33
กี่ครับ โป้ง27ใช่ถูกแล้ว27
โอเคกัดครับ
โอเคครับผ่านแล้วครับ
ทิ้งนี่แล้วกัน
ไม่เรากำลังจะตาย
โจครับลงครับเปิด top เข้าโซอีกแล้ว
โอ้
เปิด5 หา3ไม่มีครับ
ย โอเคครับตายแล้วครับ
เปิด5 3อีกทีสับเด็กไปเลย
มีหรือเปล่า
ไม่น่าเจอ ไม่มีแล้วเอ้ยยังมีอยู่ทิ้งรีดเด็กครับที่เด็ก
เอ้ยเขาหลอกเราเขายังมีอยู่
นี่ครับผม
แต่ช็อตนี้ไม่ถอดละ
นี่ผมเอานี่ตีก่อนเลย
เท่าไหร่แล้วคนนั้นอ่ะ
ดูครับ 21 26 36 46 56,000ครับแวนการ์ด
56,000 56,000ยังไงอะ คิดแป๊บตกคิว แล้วก็กาดตรงนี้แล้วก็อันนี้แล้วตรงนี้กาดไงอะอ๋อ counter blast ใช่ไปเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยได้ทำจริงด้วยฮิว
เหนียวครับ
ยังไม่ตาย
23มันกัดครับ
23 Vanguard
เอา5 บาท
5 บาทเอาไปเลย
โอเคครับมันกัดโจมตี counter blast ยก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  ฟอร์ดแวน
เฮ้ย
ฟอร์ดแวน
เกินไป
เอลลี่ครับ
อันนี้ขุดไปยังนะไอ้ตรงเนี้ย
อ๋อฮิตไปใช่นะผมลืมโทษทีครับ
ใช่ใช่ เอามือหนึ่งใบคืนไปก่อน
นี่ครับนี่ครับ
โอเคครับ
ผมเรียกเอลลี่มาครับ
ไม่คิดหรอกเอลี่คิดผมก็ตายแล้วจริง
แกน33,000ครับ
33,000 22
เฮ้ยเราจุก เราวางฟอนต์แบบจุก
33,000 22เรื่องเอาไว้ไปกัดตรงนี้กัดตรงนี้สิครับเพื่อความอยู่รอด
ครับผม
เอ้ยผิดไป37
37 33ได้เดียวครับ
2ได้
2ได้อ๋ออันนี้เปิดคอได้
ใช่
ดีครับ
เดบัส เท่าไหร่
38ครับ
ฮะ38
ใช่ครับ38
อันนี้22 37เท่าไหร่นะ
38ครับ
38อันนี้ก็เป็น3อันนี้จะเป็น 15,000 37อันนี้ 5วู้ฮู้เฮ้ย
37 42 แต่เธอหน้าเขาคอไม่ได้
แย่แล้วเฮ้ยมีสิทธิ์ตายว้าย แป๊บนึงนะ37เหรอเฮ้ยมันต้องให้อย่างเงี้ยทำไม่ได้มันมีดออยู่ในนี้ใบหนึ่งอ่ะ
หรือว่า เอาไม่มีฮิวในนี้เหรอครับ
ไม่มีครับมีดอทิกเกอร์แถมคิวหมดแล้ว ไม่จั่วดอเลย แย่แล้ว ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ตีใครไม่เข้าเลย
ตีไข่ไม่เข้า
อันนี้ก็ตีไม่เข้า
ตีอลี่ได้
มันไม่มีเทคแล้วอ่ะมันเหลือคือ draw trigger อ่ะมันไม่มี trig แล้วอ่ะยังไงมันก็ไม่ชนะแล้ว อี ครับทำอะไรไม่ได้ ได้แค่นี้ <laughs> ได้มันเหลือ3ใบอ่ะ ทำไงอ่ะ ไปก่อนขอก่อนนี่17 17
5 บาทครับ18
17 17
กาด23ครับ
ทีคาโดบะ
ดูเฉย
ชิบะโนแวนดี ลุ้นนะ
แวนตี12อันนี้เจอเข้า โอเคครับ
โอเคครับ
การ์ดอันนี้เอาออกก่อนเอลิกครับ
โอ้โหเอลลี่ใบเดียวจบแล้ว
ลงกอง มิดครับ
ทำอะไรแล้วได้เช็คไปส่งไว้ให้เขา ดอไป โอ้ยมันขาดช่วงอ่ะมัน ไม่มีฟอนต์
คุณไม่มีฟอนต์ไม่มี life
จริง
life ก็ไม่ได้เฮ้ยผมก็ไม่ได้ life นะครับผมหยิบจาก damage มา
โอ้ยมันเปิดกูวินหมดเลยอ่ะมันไม่มีทางเลือก
เนี่ยคุณอย่าต่อให้ผมเลยเห็นไหมนี่
น้องๆก็ดูนะครับผมว่า สภาพนี้นะครับผมทั้งเนี้ยเครื่องติดนะครับผมโดนไป
ใช่ครับ
แต่เรียกว่าเขา top form แน่นะครับเพราะเขามีศูนย์ ไม่ดิเกียร์3ทำได้ทั้ง2ทีเนี่ย
ใช่
เอาล่ะเราได้เวลาเข้าสู่ด้านมืดแล้วหรือเปล่าสเปกเตอร์ดุกกำลังเรียกหาไหมก็รอติดตามกันตอนต่อไปแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้
ครับผม
หมดแล้วฮะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ